ฮ่าฮ่าโทรศัพท์ใหม่ใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ย วักวักวักอะไรกันนะอะไรกัน
นายคือไวยาวัจกรคนนั้นใช่ไหม พระท่านแจ้งมาว่า เงินที่ฉันให้ไปทำจีวรถวายท่านน่ะ ไม่สำเร็จประโยชน์ เอาเงินฉันคืนมา เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อหลายเดือนก่อน ธรณีสถาน มหาเศรษฐีอัจฉริยะที่ทุกคนรู้จักเขาดีในนาม ชายเหล็ก อา และลิ้นฉัน จาวิทลิ้นฉัน อ้าว แล้วเจ้านายจะแลบลิ้นทำไมล่ะครับ ก็ ก็อัจฉริยะต้องแลบลิ้นไม่ใช่เหรอ แบบเนี้ย เขาต้องการทำบุญด้วยการถวายจีวรให้ภิกขุ จึงสั่งให้นายสุข ซึ่งเป็นคนรับใช้ นำเงินค่าทำจีวร ไปจัดการทำจีวรอย่างดีเพื่อถวายแก่ภิกขุ แต่นายสุขกลับนำเงินค่าจีวรไปที่วัด แล้วเข้าไปถวายภิกขุโดยตรง
นายท่านใช้ให้กับผมนำเงินนี้มาถวายให้ท่านครับ หากท่านต้องการจีวร ก็นำเงินนี้ไปซื้อไปหาได้เลยนะครับ เอ่อ นิมนต์รับไปเลยนะครับ
อาตมาไม่รับ อาตมาเป็นภิกขุ ภิกขุไม่รับเงินและทอง อาตมารับได้แต่จีวรอันเป็นของควรโดยกาล ใช่แล้วครับ สมณะศากยะบุตรที่แท้จริงจะทำตามบัญญัติของพระศาสดาอย่างเคร่งครัด จะไม่รับเงินและทองเด็ดขาด
โถโถ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าท่านไม่รับไว้แล้วก็ เจ้านายต้องเล่นงานผมแน่ๆเลย โถ ทำยังไงดี ทำไงดี อ๋อ ไวยาวัจกร ใช่แล้ว ไวยาวัจกรผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ไง เออ ท่านมีไวยาวัจกรไหมครับ
คนนั้นแหละคือไวยาวัจกรของภิกขุ หลังจากที่นายสุขเข้าไปสั่งการกับไวยาวัจกรจนเข้าใจดีแล้ว ก็กลับมาบอกภิกขุว่า
คนที่ท่านบอกว่าเป็นไวยาวัจกรน่ะ ผมเข้าไปสั่งให้เขาเข้าใจแล้ว ถ้าท่านต้องการจีวร ก็ไปหาเขาได้ เขาจะจัดการให้ท่านได้จีวรนะครับ
วันเวลาผ่านไป ภิกขุจำเป็นต้องใช้จีวร จึงได้เข้าไปทวงถามกับไวยาวัจกร แต่แม้จะทวงถามแล้วถึงสามครั้ง ก็ยังไม่ได้จีวรสักที จะไปทวงถามครั้งที่สี่ก็ไม่ได้นะครับ พระพุทธเจ้าบัญญัติห้ามไว้ครับ ท่านให้ทวงด้วยวาจาได้แค่สามครั้งเท่านั้น ถ้ายังไม่ได้ของที่ต้องการ ก็ให้ไปยืนนิ่งต่อหน้า ยืนนิ่งนะครับ ห้ามพูดอะไรทั้งนั้น ก็ประมาณว่าให้ไวยาวัจกรนั้นได้สำนึกขึ้นมาเองนะครับ ยืนนิ่งอยู่สี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเท่านั้น จะไปยืนนิ่งครั้งที่เจ็ดก็ไม่ได้นะครับ พระศาสดาห้าม เมื่อเห็นว่าไม่ได้จีวรแน่แล้ว ภิกขุก็จะแจ้งให้เจ้าของเงิน ซึ่งในที่นี้ก็คือธรณีสถาน ให้ได้ทราบว่า เงินของท่านไม่สำเร็จประโยชน์นะ ไปตามเอาเงินของท่านคืนเถอะ อย่าให้เงินของท่านต้องสูญเปล่าไปเลย นี่แหละครับ ธรณีสถานหรือชายเหล็ก จึงต้องมาทวงเงินจากไวยาวัจกรด้วยตัวเอง
สรุปนะครับ
เงินฉันมานะ
พระสงฆ์ ภิกษุ หรือภิกขุ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ในศาสนาพุทธที่แท้จริงนั้น จะปฏิบัติตามธรรมวินัยที่ศาสดาบัญญัติอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือจะไม่รับเงินรับทองเด็ดขาด ถามว่าไม่ให้พระรับเงินแล้วพระจะอยู่ยังไง อยู่ได้ครับ อยู่ยังไงเอาไว้คลิปต่อๆไปจะมาเล่าให้ฟังนะครับ